สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
วันที่ 5 กรกฎาคม 67 ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้สีนำเสนอตัวเลขของ
เอา ครับ เป็นเลขที่ว่าไม่น่าลงทุนหรือว่าเลขที่ว่าพ่อบ่ให้ซื้อเด้อครับพี่น้องของพ่อบางพี่ ครับ
ค่ะ
เลขที่ว่าเพิ่นบ่ให้ซื้อแต่ว่า ในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับน้ำเชื่อก็จะมา แจ้งข่าวเด้อครับผม
ค่ะ
กับ อาการพ่อสำเนียงครับพี่น้องเนาะ
เพิ่นออกจาก
ครับ เป็นยังไงน้ำเชื่อ
โรงพยาบาลเด้อค่ะท่านผู้ชม FC เพิ่นก็ไล่มาถามค่ะ ผู้เพิ่นหักพอเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็ไล่มาถามใต้คลิปคือกันค่ะ เพิ่นหลังจากน้ำเชี่ยไปเยี่ยม เพิ่นก็อีก 2-3 มื้อเพิ่นออกมาแล้วดิค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นดีขึ้นเด้อครับผม
บานี้สักพักเพิ่นไข้ขึ้นเพิ่นบ่ เพิ่นเหนื่อย
ครับ
มาอยู่บ้านได้ยักมื้อเนาะเฒ่า
2-3 มื้อได้บ่
ไปอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นหยุดหายใจ แล้วก็เพิ่นเมื่อยแล้วเอาไปอีกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บัดนี้ ลูกสาวเพิ่นก็ คุยกับน้ำเชี่ยทุกมื้อทุกมื้อค่ะ ลูกสาวเพิ่นถามน้ำเชี่ยมาพี่น้องน้ำเชี่ยก็บ่มีความรู้หรอกอะ
ตัด
จัก สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ น้ำเชี่ยเลยอยากถาม ผู้หลักผู้ใหญ่ในช่อง
ครับ
เพียเพิ่นรู้เนาะเพิ่นว่า
มีความรู้เนาะ
เพิ่นว่า ไว้พอสำเนียงนี่เพิ่นก็75 76เนาะ
ครับผมตามที่พี่น้องเห็นนะครับผม
ค่ะ ค่ะเพิ่น
ไว้เพิ่น
เอี่ยเพิ่นถามเอี่ยนี่คือลูกสาวพอว่า ควรจะผ่าตัดบ่ค่ะท่านผู้ชม
ครับอันนี้คือคุณหมอว่าอย่างไรน้ำเชื่อ ที่บอกกับมันเอี่ยเพิ่น
ทอกัน
50
พากะทอบ่พากะทอจังซี่แหม
ว่าที่ว่าผ่านนี่หมายถึงจะไปผ่าเกี่ยวกับหัวใจกันบ่ ที่เพิ่นเว้ามา
บ่รู้
แต่ว่าจะมีการผ่า ครับ
บ่ได้ถามเพิ่นว่าผ่า
รายละเอียด ครับผม
น้ำเชี่ยก็เลยบ่ได้ตอบไปค่ะท่านผู้ชม ค่ะแต่ว่าน้ำเชี่ยก็ตอบแค่ว่า เอาตามเอี่ย
แม่นครับผม
น้ำเชี่ยเป็นคนนอกเนาะค่ะเราเอี่ยเพิ่นก็ว่าพอสำเนียงเพิ่นฮักน้ำเชี่ย อัน ญาติพี่น้องเพิ่นก็ตกลงว่าให้ผ่าจังซี่แหม
ครับ
ค่ะ ถามว่าผ่า คุณหมอว่าดีบ่ทอกันกับผ่าบ่ผ่าเพิ่นว่าจังซี่เทิงพอเพิ่นอายุหลายแล้ว
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเฮาเป็นญาติเฮาก็ หวังว่าสิให้คืนจังซี่เนาะ
แม่นครับผมเฮาก็มองโลกในแง่ดีเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะถ้าอีกจุดหนึ่งถ้าเป็นญาติเพิ่น บางกลุ่มเพิ่นก็สิว่า เพิ่นเฒ่าแล้วจังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
คือว่าอาการตอนนี้เพิ่นนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วก็เพิ่นก็
เพิ่นเมื่อย
ที่ เมียแล้วก็จำหยังบ่ค่อยได้แม่นบ่น้ำเชื่อ
ค่ะเพิ่นเป็นไตค่ะท่านผู้ชมเพิ่นไข้บาดนี้อัน
ครับ
เอื้อยเพิ่นเนาะค่ะเอื้อยก็คือลูกสาวพ่อสำเนียงเพิ่นว่าคุณหมอนี่ สิให้พ่อ ให้สบายที่สุด
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม ควรบ่ค่ะท่านผู้ชม
นี่แหละครับผม ครับก็มาเชียร์กับน้ำเชียร์ก็มาแจ้งข่าวให้
ค่ะ
พี่น้อง FC รับทราบเด้อครับผม
เพิ่นก็ ไล่บอกน้ำเสียตลอดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอ้า พี่น้องถามมาเนาะถามข่าวว่าเพิ่นเป็นจั่งใดส่งข่าวแหน่ค่ะพ่อร้องก็บ่ได้ทิมแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ซาดแบตค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าน้ำเสียก็มีเบอร์หลานเพิ่นอยู่
ครับ ครับผม
ค่ะบ่ยากค่ะ
เดี๋ยวโทรไปหาหลานเพิ่น
ค่ะ โอ้ยค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้
ก็เห็นเพิ่นอันลูกสาวพ่อสำเนียงเพิ่นส่งมาก่อนหน้านี้ครับผมพ่อก็
ค่ะ
อยู่ในช่วงที่ว่าบำบัดได้ครับผมออกมา บ้านแล้วก็นั่งรถเข็น ก็ที่ลงคลิปให้เบิ่งล่ะครับพี่น้องเนาะก็เล่นกับลูกหลานสาวอยู่ จังใดมื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ ว่าเพิ่น บ่ได้สติอีกแล้วเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วครับผม
น้ำเสียมาบ่ เราก็ลืมอีกเอี่ยว่า
ครับ ก็สิไปหม่องเก่าแล้วเนาะหม่องห้องเก่าที่ไป
ผู้ใดน้ำเสีย
จำบ่ได้อีก
น้ำเสียเอาเพิ่นสิวกเวียนไปจังซี่แม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ เพิ่นสิเว้าไปละเมอไป
ค่ะ เอี่ยเพิ่นก็ว่า
เอา
พอสำเนียงเพิ่นฮักน้ำเสียหลายเพิ่นว่าไปค่ะท่านผู้ชมน้ำเสียก็
ครับ
ถามผู้ใหญ่ในช่องก่อนว่า
ที่เพิ่นมีความรู้เนาะครับผมพ่อแม่แม่ FC ครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้เลขของพอบางพี่นี่
ครับ
คันว่าบ่มาตัวใดก็บ่มาตัวนั้นเด้ค่ะยกตัวอย่างงวดว่างหันเพิ่นว่า02อย่าไปซื้อ
แม่น แม่นครับผม
เกือบเป็น03อีพอ เลขเพิ่นกลับบนรางเด้อค่ะคู่เดียว
ครับอย่าไปซื้อครับผม
ค่ะ
ครับก้อนนั้นๆที่เอามาลงคลิป เพิ่นว่า229ครับกับบ่มาครับผมเลขออก04กับ31 ครับ
แต่ว่าที่ผ่านๆมานี่ บ่เคยเห็นมาจากคู่
แม่นครับผม
FC ก็ตามเกาะติดถ้าบ่ลงจังซี่มันก็ตามพอบางพี่ไปใส่จังซี่
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้ตามเล่าพอเนาะ
บ่ได้ตามครับผม ก็
ค่ะ
สำหรับเลขอีกหลายสำนักอยู่เด้อครับพี่น้องเดี๋ยว
ค่ะ
เก่ามาเชียร์ก็จะมานำเสนอคือเก่าครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็น
ค่ะ
คุณลุงลอตเตอรี่ครับผมพ่อบินเดี่ยวหรือว่าอีกหลายๆเซียนครับอาจารย์ชายแดนครับพี่น้อง
อาจารย์ชายแดน ค่ะ
ครับ เอาไป เบิ่งตัวเลขที่ว่าไม่น่าลงทุนหรือว่าอย่าไปซื้อของพ่อบางพี่ครับพี่น้องครับเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อบางพี่เด้อครับผมครับ อันนี้คือตั้งแต่งวดวันที่ 16 เลยครับพี่น้อง เอาข้อมูลให้พี่น้องเบิ่งครับ เลขออก 50431 ครับ เพราะว่า 29 อย่าไปซื้อบนล่างครับผม บ่มาอีหลี แล้วก็ล่าสุดนี่ครับผม งวดว่างหัน 0220 อย่าไปซื้อครับ แม่นอีหลีครับพี่น้องเนาะ บนล่างครับ แต่ว่าเป็นเลขคู่เดียวเด้อครับพี่น้องครับ ก็ลงทุนได้คือกันครับ แต่ว่าเพราะว่าไม่มาด้วยกัน 16 กรกฎาคม 67 ครับ เลขพ่อบางพลี เลขไม่มาด้วยกันครับ งวดนี้ได้ดับคู่บนล่างก็คือ 29 92 ครับ ถ้ามักกะจัดเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ 2 ดังมากครับพี่น้องเนาะ 2 ดังมากครับ จะเป็น 2 หยังครับผม แต่ว่าพ่อบางพลีว่า 29 ไม่น่าลงทุนครับ ทั้งบนทั้งล่าง อันนี้เป็นเพียงแนวทางเลขดับเด้อครับผม ครับ พี่น้องมักกะจัดครับ แต่ว่าสองงวดเที่ยวมาให้พี่น้องเบิ่งกะเอาอยู่ครับผม ครับ กะเอาอยู่ นี่แหละครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ ครับ บรรยากาศดีครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บรรยากาศดีครับ เอาที่เว้าตั้งแต่ต้นคลิปครับพี่น้องครับ จั่งใดกะมาแจ้งข่าวพ่อสำเนียงครับ อาการเพิ่นกะกลับไปเป็นแบบเก่าอีกอะครับพี่น้องเนาะ ก็คืออาการบ่ค่อยดีครับผม ก็เข้าโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลได้ประมาณ 3-4 มื้อครับผม ครับ เพิ่นก็ส่งมาคลิปมาให้เบิ่งอยู่ ตอนที่ช่วงเลขออกครับผม วันที่ 1 นั่น 9มาเชียร์ก็ได้ลงอยู่ครับ ที่พ่อยืน ที่พ่อนั่งอยู่รถเข็นนะครับ กับหลานนะครับผม ครับ จั่งใดคือเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็โทรมาอีกครับ ว่าพ่อเข้าโรงพยาบาลครับ เอา ก็จั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกในเด้อครับพี่น้องครับผม อายุพ่อก็ 76 แล้วครับผม 75 76 แล้วครับ นี่นะครับ ท้ายคลิปนี้ครับ 9มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีเด้อครับผม ถูกหวยได้เงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับ ที่เด็ดต่างๆ เดี๋ยว9มาเชียร์นำเชียร์จะมานำเสนอสู่พี่น้องเอฟซีเป็นลำดับต่อไปเด้อครับพี่น้อง จั่งใดก็ขอให้มีโชคมีชัย มีโชคมีลาภไปนำกันครับผม 16 กรกฎาคม 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ